ໂດະ ອະແລ້ວ บ่มือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งโครงการใหม่ของลุงมิน อยู่ไสพ่อดาน่ะลอย
บ่ใช่ตาแตน
ถมในไสป้า ในนี้
จะลงไป
ถมทางใดป้า นี่ทางนี้ นี่พี่น้อง แถวหม่องลุงเพิ่นสิถมเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ลุงเพิ่นสิถม เพิ่นมีโครงการพี่น้อง ออกเด้อ ออกเด้อ ไป เฮาลงไปเบิ่งทางลุ่มก่อนพี่น้อง ทางรถคักเลยเนาะเฮ้ย นี่แหละพี่น้อง นี่แถวนี้แหละ หม่องลุงเพิ่นสิถมเนาะ 50 รถ เออ เขาเจ้าสิถม เขาเจ้าก็เฮ็ดให้มันเรียบ มันจั่งปรับปรุงง่าย นี่นะพี่น้อง เขตไฮ่นาประมาณ 2 ไฮ่เนาะ 50 รถเลย เขามาฮอดแต่ตอนใดโตโน่
รถเกือบดับ มาฮอดแต่คืน
มาฮอดแต่คืนบ่ เขาเจ้านอนไสบัดนี้
นอนในนี่แหละ
ในรถเขาเจ้านี่แหละเนาะ
เออ
เริ่มเลยพี่น้อง เริ่มแล้ว กำลัง ปะ ลงไปเบิ่ง
รถจนอยากดับ
รถจนอยากดับบ่ บ่ดับ 50 รถ รถละ 500 พี่น้อง ดินเจ้าของ ดินเจ้าของเลย แต่ว่ารถละ 500 เนาะ 50 รถก็ถืกอยู่ 25,000 เฮาก็ได้หนองเพิ่ม แต่เฮาจ้างเป็นแบบว่ารถเด้ เฮาบ่ได้จ้างจกหนอง เฮาจ้างถมดินซื่อๆ ก็สิเป็นเอาดินเฮาเนาะ
จ้างเป็นหนองนี่เท่าใด
จักเด้อ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ยกออกมาอีกหนอง
ลุงเพิ่นสิเฮ็ดหยังโตโน่ อ้าว
เกือบดับ
เนี่ยนะ รถจน เอ้า เขาเจ้าคือแล่นคันเดียว
ฮะ
เขาเจ้าคือแล่นคันเดียวเอาขี้ดิน
ได้สองคันเลย
ใส่คันหนึ่งนะ
นั่น คันหนึ่งตัว อันนี้คันหนึ่ง
เออ คันกำลังสิมา ไปลงไปเบิ่งก่อนก็ได้
ไปดีไปดี ไปดีพี่น้อง
กำลังเริ่มจกบ่ลุง
กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยโครงการเลี้ยงหมูพันธุ์
เลี้ยงหมูพันธุ์เนาะลุงเนาะ
ถ้าติดตามถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นจังได
ลุงสิไปบอกเขตหม่องถมบ่
มีหยังหรือเปล่า
ไปบอกเขาก่อนลุง เพิ่น โดยเพิ่น ลุงสิไปบอกหม่องเขตหม่องถมเพิ่น เพิ่นสิเลี้ยงหมูพันธุ์พี่น้องเอ้ย หมูพันธุ์หมูเนื้อเนาะ แล้วจกอันนี้แหละ จกอันในดินในหนองเจ้าของ พอดีแหละ หนองก็สิได้ใหญ่เพิ่มเนาะโตโน่เนาะ ปลาซ้ำสิหลายบัดนี้ ซ้ำสิ โอ้ บ่เว้าซ้ำสิกินโลดนะ แถวนี้มันก็เป็นหม่องปลามาอยู่อีก มันสิเป็นทุ่งนากว้าง ปลาก็สิมาอยู่หลายบาดนี้เนาะ ได้ทั้งหนองเลี้ยงทั้งหมู คนเฮามันต้องมีอาชีพเสริมพี่น้องเอ้ย ซั่นก็บ่พอกินเนาะ ต้องมีการลงทุน คันบ่ลงทุนก็บ่ได้พี่น้อง อิหยังก็มีความเสี่ยง เสี่ยงก็ต้องลองเนาะ อายุเฮายังน้อยอยู่ เฮาต้องเสี่ยงเฮ็ดตอนนี้ ไคกว่าเฒ่าแล้วจั่งเฮ็ด เฒ่าแล้วจั่งเฮ็ด มันสิอันตราย อันนี้เฮายังน้อย ลุย
อันนี้จกเลยเนาะ
จั่งใดก็ได้
ไปขึ้น
อิหยัง โอ้ ผักกะเนาะ งามอีหลี กระเทียม นี่นะพี่น้อง เขตนี้ไปเนาะ แต่ว่าบ่ได้ให้มันนั่น สงสัยบ่ได้ให้มันทะลุกันกับตัวนี้ คันซั่นเดี๋ยวมันสิ น้ำสิแห้งก่อน จกแบบบ่ให้มันฮั่ว โครงการใหม่ของลุงมินพี่น้อง ถ้าติดตามกันเนาะ เพิ่นสิเลี้ยงหมูพันธุ์ นี่ ยอมรับมัน โอ้ ป๊อกบาดเดียวเท่านั้นได๋ ปึ๊บ น่ะ
โอ้ เข้ารถไปทอดได้ก็
เออ เพื่อสิถอนได้ โอ้ย น้องคอย
<laughs>
อันนี้ป๊อกบาดเดียวบ่เฮ้ย
เออ
ออบหยอบแล้วเนาะ พู้นแหละพี่น้อง ทางเทิงพู้นแหละ หม่องสิถมนะเนาะ เทิงหม่องเฮาย่างกายลงมานะ ป๊าด มาอยู่นี่ลมหนาวอีหลีเนาะเฮ้ย ลมหนาวขนาดเลย ลองนับเบิ่งได้จักบ่วงแล้วโตโน่ เขาเอาขึ้นจักบ่วงเลย สองเนาะ สามโตนี้
สองโตนี้
บ่ เขาเจ้าเอาขึ้นแล้วตอนหนึ่งน่ะ แล้วเขาเจ้าจั่งได้มาตำหลัก เขาเจ้าตักจักบ่วงเนาะ อัน 500 นี่ สามบ่วงแล้ว
ล้อหนึ่งไว้ ล้อหนึ่งไว้ ล้อไอ้คน
เออ มันก็กาย ล้อแนวใดเดี๋ยวนี้
ล้อแดง
สี่บ่วง ห้าบ่วง โอ้ ดินก็คักอยู่ดอก แจบซ้ำสิแจบ มันเป็นดินทรายเนาะ เฮาก็ได้ห้าบ่วงพี่น้อง โครงการใหม่พ่อน้องมินนี่ เลี้ยงหมูพันธุ์ เพิ่นเคยเลี้ยงเด้เพิ่น แต่กี้เพิ่นก็เลี้ยง ไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานฟาร์มหมู เฮ็ดงานเลี้ยงหมู เพิ่นก็เลยมีประสบการณ์การเลี้ยงหมูพันธุ์ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดอยู่บ้านบัดนี้ ปลายังหลายอยู่เฮ้ย บ่ได้ตึกแล้วบ่ปีนี้
ตึกแล้ว บ่มีเลย
บ่มีอีกแล้ว
ไปทางใด
โอ้ ปลานี่ไปทางใดเนาะ ตึกก็บ่มี จะแม่นมันง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ดินก็ดินอ่อน จกลงไปบาดเดียวเนาะโตโน่เนาะ ซัดจึกโลด บวบๆไปเลย ง่ายอีหลี ก็ได้ไปสองรถแล้วพี่น้อง หกเจ็ดบ่วงพี่น้องเอ้ย ไปไส ไป เฮากะหาทาง ขึ้นนั่น ขึ้นไปเบิ่งหม่องเขาเจ้าถมบัดนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แด่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ เขยหล่าก็คิดอยากเฮ็ดอยู่ แต่เบิ่งลุงมินก่อน เพราะว่าเขยหล่าบ่มีประสบการณ์ แล้วก็มันก็ลงทุนหลายแน่เนาะ คันเฮาบ่มีประสบการณ์ลงทุนหลายก็มันมีความเสี่ยงสูง ลุงมินเพิ่นยังมีประสบการณ์เนาะ ลงทุนก็ โอ้ หลายคือว่าเด้พี่น้อง นี่แค่ถมดินก็ยัง 25,000 เลย บาดนี้เพื่อเฮ็ดคอกอีก จ้างเฮ็ดคอกอีกก็บ่แม่นของค่อย เพื่อสิไปซื้อหมูมาเลี้ยงอีก หัวอาหารเนาะ โอ้ หลายอย่าง หัวอาหาร ฮำ ต่อฟืนต่อไฟลงมา ต่อน้ำลงมา โอ้ หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ความเสี่ยงก็หลาย แต่ก็ต้องเฮ็ดเพื่อความอยู่รอด นี่หม่องเพิ่นปักดินนี่พี่น้อง หม่องเพิ่นปักไม้นี่เนาะ เขตถม โอ้ กว้างเติบเด้พี้ โอ้ หลังหนึ่งพี้ หลังหนึ่งอยู่พู้น กว้างเติบเลย ประมาณเป็นไร่พู้นเด้นี่เนาะ ประมาณไร่หนึ่งพู้นบ่จักพี่น้อง อันนี้หม่องเขตเพิ่นถมนี่ คันบ่กว่าอีก เฮาก็สิมาเบิ่งเรื่อยๆเนาะ มาศึกษาการเลี้ยงหมูนำลุงเพิ่น ไคแต่นาติดใกล้บ้านใกล้เฮือนเจ้าของแน่ นานะเขาเจ้าก็กำลังเฮ็ด เขาเจ้าน่าสิเฮ็ด คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี